สวัสดีครับกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆเรื่องเล่าชาวกรมอุทยานเรื่องไหนดีเรื่องไหนเด่นในรอบสัปดาห์นะครับก็มาพบกับผมหาริเพชรลานเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด ส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่านะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวหลากหลายที่จะนำมาบอกเล่าสู่กันฟังแต่ก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยกันก่อนนะครับเห็นในภาพข่าวโอ้ตกอกตกใจนะครับเพราะว่า บ้านทั้งหลังลอยไปกับน้ำรถทั้งคันนะครับก็ลอยไปกับน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็มีคนที่สูญเสียชีวิตด้วยสูญเสียทรัพย์สิน หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเป็นมหาอุทกภัยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงรายนะครับโดยเฉพาะอำเภอแม่สายโอ้หนักมากๆนะครับแล้ว ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ จะเรื่องของน้ำอย่างเดียวพอน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับปริมาณของดินโคลนเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ส่งผลกระทบนะครับไม่รู้จะออกอย่างไรนะครับหลายคนก็ยังเข้าบ้านไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะที่พี่น้องอำเภอแม่สายนี่เห็นชัดเจนมากนะครับแล้วก็ มีในส่วนของอำเภออื่นก็อย่างอำเภอเทิงนะครับอำเภอเทิงนี่คนที่เขาทำฟาร์มกุ้งนะครับ น้ำท่วมบ่อกุ้งหายหมดเลยนะครับที่กู้ยืมมา ร้อยกว่าล้านหายไปกับสายน้ำเลย นะครับบางคนถึงขนาด เส้นเลือดในสมองแตกเลยนะครับเพราะว่ารับไม่ไหวกับ สิ่งที่ สูญเสียไปนะครับแล้วก็ในพื้นที่ทางเชียงใหม่ก็เหมือนกันนะครับก็มีภาวะ ดินถล่มนะครับตัดขาดถนน จนบางหมู่บ้านเนี่ย สิบเจ็ดหลังเนี่ยที่ติดตามข่าวนะครับโดนตัดถนนทั้งสามด้านก็ปรากฏว่าไม่ไม่มี ถนนในการสัญจรเลยนะครับ หลายท่านนะครับก็บริจาคข้าวสารอาหารแห้งก็พอไปถามในพื้นที่เขาก็บอกว่าปัญหาที่เขาเจอก็คือเขาไม่สามารถที่จะหุงหาอาหารได้เพราะไม่มีเลยเตากงเตาแก๊สไปหมดเลยครับหม้อหายไปหมดลอยไปกับน้ำหมดเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะหุงหาอาหารได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ต้องพึ่งพาพี่น้องกู้ภัยอาสาสมัครต่างๆนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันไปช่วยกันดูแลให้เป็นอาหารสดสำหรับรับประทานกันไปก่อน เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการและประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ทุกจังหวัดเลยนะครับที่เจอปัญหาเรื่องอุทกภัยโดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยรองปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการกระทรวงหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงและหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงนะครับในระดับพื้นที่ ก็เข้าร่วมประชุมนะครับณห้องประชุมชั้น สิบเจ็ด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อรับฟังผล การให้ความช่วยเหลือนะครับผู้ที่ประสบ อุทกภัยโดยเฉพาะวิกฤตเช่นอำเภอเมืองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ทั้งยังได้สั่งการส่งกำลังพลนะครับเข้าลอกตะกอนดินทำความสะอาดให้กับบ้านเรือนของประชาชนช่วยอพยพประชาชนและก็ดูแลผู้ป่วยนะครับแล้วก็รับดูแลสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับให้กับประชาชน ผู้ประสบภัยนะครับพร้อมกับมีการแจ้งเตือนภัยในพื้นที่เพิ่มเติมมีการสนับสนุนอากาศยานนะครับสำหรับลำเลียงสิ่งของทางอากาศสนับสนุนเครื่องสูบน้ำ และก็เข้าช่วยผลิต น้ำประปา การแจกจ่ายน้ำดื่มและการจัดตั้งโรงครัวสนามแจกจ่ายอาหารให้กับพี่น้องประชาชน ที่ประสบภัยนะครับรวมถึงการเตรียมการฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดด้วยนะครับการจัดการขยะ ขนาดใหญ่จากบ้านเรือนประชาชนนะครับพร้อมยังได้รับฟังการคาดการณ์สถานการณ์น้ำปริมาณน้ำฝนและพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติซึ่งพบว่าปริมาณฝนในพื้นที่ภาคเหนือยังมีแนวโน้ม ลดลงนะครับอย่างต่อเนื่องและก็ร่องมรสุมเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะพัดผ่านไปสู่ภาคใต้ต่อไป จึงสั่งการนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเนี่ยเตรียมพร้อม รับมือและวางแผนป้องกันภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับโดยดร.เฉลิมชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับที่ปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่ในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องและขอให้ทุกหน่วยงานนะครับอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้การช่วยเหลือและฟื้นฟู ให้ดำเนินการเป็นไปได้โดยราบรื่นนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคนะครับโดยถือว่าเป็นปัญหาสำคัญเร่งด่วนที่ต้องเข้าไปเร่งแจกจ่ายน้ำสะอาดให้กับประชาชนโดยทั่วถึงนะครับและขอให้ปลัดกระทรวงนะครับกำกับดูแลบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนทั้งภายในและภายนอกกระทรวงอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเร่งแก้ไขปัญหา ให้กับประชาชนนะครับสำหรับการแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้ให้ความสำคัญและห่วงใยพี่น้องประชาชนขอให้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการคาดการณ์และแจ้งเตือนประชาชนอย่างต่อเนื่อง เช่นเป็นรายสัปดาห์ เพื่อให้ทุกหน่วยงานนะครับได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมทั้งขอให้ทุกหน่วยงานมีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ ภัยพิบัติต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปเพื่อดูแลประชาชนได้อย่างดีที่สุดนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่นะครับ ก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าเข้าช่วยน้ำท่วม นะครับ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ได้รายงานฝนตกหนักในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกนะครับ น้ำหลากท่วมบ้านเรือนประชาชนหนักสุดนะครับ บนดอยแหลมเนี่ยพบผู้เสียชีวิตถึง สาม ราย และก็สูญหายอีก สอง ราย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ได้รับรายงานจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย และสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ว่าเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อุทยานหลายจุดส่งผลให้น้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนระดับน้ำท่วมสูง เช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ นายกฤษยามคงสตรี ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก ก็รายงานว่าเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปก ในพื้นที่บริเวณหน่วยดปหนึ่งดอยลาง และหน่วยดปสี่บ้านเล็กในป่าใหญ่ มีปริมาณน้ำฝนสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ตามลำดับ ปกติเนี่ยปริมาณน้ำฝนเกิน เก้าสิบ นี่ก็เตือนดินถล่มกันแล้วนะครับ อันนี้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าช่วยเหลือราษฎรบ้านหมอกเปาอำเภอแม่อาย โดยขนย้ายสิ่งของและกั้นกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม สถานการณ์รุนแรงที่สุดนะครับ เกิดขึ้นที่ดอยแหลมซึ่ง ประสบปัญหาน้ำป่าไหลหลากอย่างหนักมาก ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตแล้ว สาม ราย และมีผู้ที่สูญหายอีก สอง ราย อย่างไรก็ตามนะครับ การค้นหาก็ ต้องยุติชั่วคราว เนื่องจากสัญญาณโทรศัพท์ขัดข้องนะครับ ไฟฟ้าดับทำให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปด้วยความยากลำบากประกอบกับสภาพอากาศที่ยังมีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดดินโคลนถล่มเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องยุติการค้นหาผู้สูญหายไว้ชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ นะครับ แล้วก็เมื่อสถานการณ์คลี่คลายก็จะกลับเข้ามาช่วยค้นหาดำเนินการค้นหาผู้สูญหายอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ต่อไปครับ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด พิษณุโลกนะครับ ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมฟื้นฟูแม่สาย และลงพื้นที่ล้างทำความสะอาดด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สายหลังน้ำลดนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และนายโกเมศพุทธสอนผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด พิษณุโลก นายพุทธพจน์ คูประสิทธิ์ ผู้อำนวยการ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย ได้เข้าร่วมประชุมเตรียมการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในเขตเทศบาลตำบลแม่สายและเทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพ หลังจากพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ ปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้ว โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้มอบหมายให้กรมอุทยานแห่งชาติ รับผิดชอบฟื้นฟูพื้นที่ชุมชนหัวฝายและสายลมจอย กิจกรรมกู้คืนแหล่งผลิตน้ำประชาหัวฝาย ต่อมาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด และ สิบห้า และคณะได้ลงพื้นที่ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ฟื้นฟูทำความสะอาดล้างดินโคลนที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน ประกอบด้วยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด นำโดยนายทศพรประภากุล ผู้อำนวยการส่วนอุทยาน นายชำนาญเนตรประสม ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร นายไพรัตน์วงหน่อหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าน้ำปาด นายคมสันใจยสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ได้นำคณะเจ้าหน้าที่จำนวน ยี่สิบเจ็ด นาย ร่วมด้วยกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงรายเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานในพื้นที่ เร่งปฏิบัติการภารกิจกันอย่างเต็มกำลัง สำหรับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด ในวันนี้ นอกจากได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นาย เข้าปฏิบัติการฟื้นฟูทำความสะอาดล้างดินโคลนแล้ว ยังได้มอบหมายให้นายเกิดพงษ์โยหง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ นำคณะเจ้าหน้าที่จำนวน เจ็ด นาย ปฏิบัติการเก็บล้างทำความสะอาดดินโคลนบ้านเรือนในชุมชนบ้านเกาะลอย ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย หลังน้ำลด และได้จัดเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวงปฏิบัติงานประจำจุดช่วยเหลือ ให้บริการตั้งโรงครัวสนาม ประกอบอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยมีผู้ใจบุญนำสิ่งของน้ำดื่มและวัตถุดิบมาบริจาคที่โรงครัวสนามอย่างต่อเนื่อง เพื่อมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งนี้นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มาติดตามการปฏิบัติงานและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่โรงครัวสนามด้วยภาพข่าวจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด พิษณุโลกครับ สำหรับการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบ อุทกภัยใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ได้มอบหมายกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมติดตามสถานการณ์อุทกภัยซึ่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนายอรรถพลเจริญชันษาก็ได้รับนโยบายและมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้เตรียมความพร้อมและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุภัยพิบัติโดยบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับ ผลการช่วยเหลือนะครับก็ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือกรณีอุทกภัยและดินถล่มจำนวน สิบสอง เหตุการณ์ในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีและอำเภอบุ่งคล้าอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ ศูนย์ประสานหรือวอรูมสำนักป้องกันปราบปรามควบคุมไฟป่าและสายด่วนหนึ่งสามหกสองได้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ ประสบอุทกภัยประสานงานให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ประสบภัยและเฝ้าระวังปริมาณน้ำในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน หน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้ติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลอุปกรณ์และยานพาหนะเพื่อเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับมาดูว่ามีจุดไหนที่ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือกันบ้างนะครับในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเราก็ พร้อมเต็มใจเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เต็มกำลังความสามารถเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับนายอรรถพลเจริญจันทร์สาธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์และคณะเจ้าหน้าที่ก็ได้เยี่ยมเยือนให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านป่ายางมนชุมชนดอยสะเก็น ตำบลแม่ยาวนะครับแล้วก็บ้านกระเหลี่ยงรวมมิตรบ้านผามูลบ้านป่าอ้อใหม่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกอุทยานแห่งชาติผาแดงอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวสถานีควบคุมไฟป่าหน่วยจัดการต้นน้ำ และโครงการพระราชดำริในพื้นที่ได้ร่วมกันทำความสะอาดขนย้ายสิ่งของและสิ่งกีดขวางทางน้ำแจกจ่ายอาหารเครื่องยังชีพและช่วยเหลือราษฎรผู้ได้รับอุทกภัยในพื้นที่ ตำบล มะลิกาตำบลท่าตอนและตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับในส่วนของอุทยานแห่งชาติแม่จริมนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้อำนวยความสะดวกเฝ้าระวัง และแจ้งเตือนประชาชนกรณีถนนทางเข้าพื้นที่พังทรุดและมีน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ณตำบลน้ำปายอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าแม่สายก็ร่วมกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ทำความสะอาดถนนบริเวณด่านพรมแดน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอก็ได้ร่วมทำความสะอาดและเก็บกวาดสิ่งของในพื้นที่ประสบอุทกภัย ท้องที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าแม่จันก็ร่วมทำความสะอาดและเก็บกวาดสิ่งของในพื้นที่ประสบอุทกภัยตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่อุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมทำการกู้คืนระบบผลิตน้ำของสถานีผลิตน้ำแม่ข่ายแม่สาย บริเวณหัวฝายสายลมจอยและลำเลียงเครื่องจักรอุปกรณ์เข้าพื้นที่เพื่อเคลื่อนย้ายเศษซากกิ่งไม้และดินโคลนที่ทับถมนะครับในตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่สปปสามภาคเหนือก็ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าเชียงรายและเจ้าหน้าที่สบอสิบห้าเชียงรายร่วมกันทำความสะอาดและเก็บกวาดสิ่งของในพื้นที่ประสบอุทกภัย ในตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายและจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าหนองคายก็ได้ช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบภัยขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงและเคลื่อนย้ายราษฎรออกจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมขังเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยที่บริเวณบ้านผาตั้งตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยจัดการต้นน้ำน้ำโสมก็ช่วยเหลือราษฎรทำความสะอาดบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากบริเวณบ้านโนนศิลาตำบลนาแค อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่านายูงน้ำโสมก็ให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบ้านวังเลาบ้านนาคำใหญ่ตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีในส่วนของเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าภูวัวภูลังกาและโครงการอนุรักษ์พันไม้ป่าในพื้นที่ก็ช่วยเหลือราษฎรทำความสะอาดบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบ บริเวณบ้านภูสวัสดิ์บ้านเทพมีชัยตำบลนาเดิน อำเภอบุ่งค้าบ้านห้วยเชื่อมใต้ตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตามบัญชาของท่านอรรถพลเจริญจันทร์สาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้ให้เข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับก็ขอ ส่งกำลังใจนะครับรายการเรื่องเล่า ชาวกรมอุทยานวันนี้นะครับเนื้อหาสาระก็จะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านขอจงเข้มแข็งเราจะผ่านเรื่องราวมรสุมอุทกภัยในครั้งนี้ไปด้วยกันขอให้ท่านเข้มแข็งและยืนหยัดต่อสู้ เพื่อใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งต่อไปผมนายหาริเพชรลานเรื่องเล่าชาวกรมอุทยานวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ส่งกำลังใจให้พี่น้องเป็นอย่างไรบ้างหนอพี่น้องอำเภอแม่สายรวมถึงในเมืองเชียงรายได้ทราบข่าวร้ายพายุกระหน่ำเห็นข่าวมวลน้ำหลากเข้าท่วมจนชอกช้ำข้าวของรถราโดนน้ำพัดทำลายจมหายต่อหน้า ข้าวปลาอาหารหาทานกันได้อยู่ไหม ตอนนี้มีกำลังใจ ส่งมาให้คุณลุงคุณป้า ใครติดอยู่ไหน ขาดอะไรขอให้โทรมาความช่วยเหลืออาหารอยู่ยาจะเร่งรีบมาช่วยเหลือทุกวัน พายุ ครั้งนี้ไม่ปราณีท่าน บางคนหมอบคลานบนหลังคาช่างน่าสงสารเป็นบ้านชั้นเดียวเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เหลือใช้งานสายน้ำพัดพาแหลกรานจมหายไปในสายวารี อดทนไว้นะ ไม่นานมันจะผ่านไป เราผ่านชีวิตมาได้ เรื่องร้ายๆทุกคนเคยมี ความสุขความทุกข์ เราผ่านมาได้ทุกทีส่งกำลังใจน้องพี่จะผ่านเรื่องนี้ให้ได้ ด้วยกัน พายุ ครั้งนี้ไม่ปราณีท่าน บางคนหมอบคลานบนหลังคาช่างน่าสงสาร เป็นบ้านชั้นเดียวเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เหลือใช้งานสายน้ำพัดพาและครานจมหายไปในสายวารี อดทนไว้นะ ไม่นานมันจะผ่านไป เราผ่านชีวิตมาได้เรื่องร้ายๆทุกคนเคยมี ความสุขความทุกข์เราผ่านมาได้ทุกทีส่งกำลังใจน้องพี่จะผ่านเรื่องนี้ ให้ได้ ด้วยกัน ส่งกำลังใจให้นะครับ